กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องบ่าวผู้ไทย
สวัสดีพี่น้อง
วันนี้มากินข้าวอยู่อันบ้านย่าแม่น้องแก้มบุ๋ม
สวัสดีพี่น้อง
อันนี้ย่าเฒ่า ยายเฒ่า เฮาเอิ้นเพิ่นนั่นแม่หนาย
อย่าไปลูก
อายุเพิ่นก็ 100 กว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ย โหน
เป็นอะไรแมงซอน
มากินอยู่เฮือนนั้น
ทางนี้ก็ยกมือไหว้
ย่าแม่น้องแก้มบุ๋มมื้อนี้ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ตอนเที่ยง
แกงมาสู่ทุกคนกินพี่น้องเอ้ย
แม่น กินหลายคนจังแซ่บ
มา มา
อ้าว ปากมา บ่ไหวนะ อ้าว
สวัสดีพี่น้อง ยายขึ้นท้อยเลยยาย
เป็นอะไร
เท่านั้นแหละ
บ่แซ่บบ่ยาย
แซ่บบ่แซ่บกินเท่านั้น
บ่ปานนั้น
บ่ฮู้จะได้จังหยังซั่นนี่
ไปยังไปผูกไปนี่
แมงซอนน่ะจะเฮ็ดอะไรกิน
นั่งลงไป
ฮะ
จะป่นบ่
กินกับข้าวยังอยู่บ่กิน เขาว่ากินเลย
เบิ่งลูกแม่เพิ่นถ่ายกล้องอยู่หั่นนะ คุยกันกับนี่ สบู่ลูก
อ่ะ ไปเข้ากล้องไป
อย่ามากินลูก
ยาแล้วขอกินลูก
แห้งเลย
ดีลูก
สวัสดีลูก
สวัสดี
สวัสดีก่อน ทูจ้าลูก ปิ๊งปิ๊ง
เออ เก่งหลาย
ตบมือลูก เก่ง
เก่งหลาย น้องชาบู
ไป ไปมัมมัมบัดนี้
ไป
มัมมัมมามา
เจ้าหาตรงไม้มา หาใช้ลูกขวางหมด
เอาเด้อ หาลายมือแล้วยังบ่ได้แกง หากะแกงมัน
จะเฮ็ดยังไงไว้
ใส่ตู้เย็น <laughs> ซุมื้อนี้ไว้ดนก็ได้ยายเอ้ย
เจ็บ เจ็บหลัง
บ่คือตะกี้
เจ็บหลังแน่นอน แล้วเสื้อบ่
หาตัวได้แตกนะ
เดี๋ยวกูแลกเอาเสื้อลงมานอน
อยู่นะพวก ฮะ
รู้แล้ว
คือเสื้อเก่ามาแต่เพื่อนน้อย
ปั้นใหม่แล้ว
คือว่าควันก็ก้มอยู่มื้อน่ะ
ปั้นใหม่แล้ว
มันเป็นน้ำดิน เขาเฮ็ดหลังเพียง
หลังบ่จุ่มเนาะ
เอายาแล้วลูก
นะ ยัดกระปากเนี่ย
ล้างยาแล้วบ่ลูก
เอาแล้วก็กินได้พริกน้ำนั่น
เขาเฮ็ดหลังเพียงเลยมัน
นำกันเด้อพี่น้อง ซุ่มแซวกันคือเก่า
แซ่บ
เอาพื้นเตาพอน้องแก้มบุ๋มรู้กึ่งปึ่งพี่น้องเอ้ย หลังเพียงหั่นแหละ หลังเสมอเจ็ดเลยเนาะ
มัน
กิ๊กเอ้ย น้องไปแล้วกิ๊ก
อายไปทั่วประเทศกูก็รู้แล้ว
มาอยู่
มานี่ลูก ตกใจ
โอ้ย
บ่พูดนะ มานอนแต่คืนนี้บ่
บ่ เอามาก็มา
ต้องมาไม่พอนะ
เที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ย ยังวางต่อหมด
เมือบ้าน เมือมันก็เฮ็ดเวียกรวม
บ่ต้องอ่านดอก กินเลย
ไปขี่รถแล้วลูก ไปขี่หมาไป
เฮ็ดเวียกรวม เมื่อทางหินทรายปูน 2 ล้านเอ็ด ผู้สร้างค่ะ
อยู่วัดบ่
ทางเขามาเฮ็ดให้ สิมาตอบอยู่เฮือนบ่ได้ อยู่บ้านบ่
เฮือนลูก
เฮือนลูกสาว
ล้างหาไปสั่ง
เฮือนลูกนะ แต่บ่
ปูนะ อ้าว นั่นๆๆๆ
น้องอย่าดื้อ กินแกงหน่อไม้ยามเที่ยง อย่าเท้าคือหันข้างเด้อนั่น อย่าเท้า
เฮ็ดกิน กิน กิน ไปหาแล้วมา มา มา
ระวัง ระวัง
อ๋อ ไม่คิด
ไปกินน้ำ เอาน้ำไปน้องกินนะกินเลย
กิน กิน กินเบิดเด้อ ตั้งหมอนไปเลย
ไปกิน
แขนหลังแต่มาใส่ด้วยกัน
ตอนเช้าหนาวอยู่
เรามาเป่าเนาะ
มันบอกมา
ทำบอกว่าจะมา
เอ้ย เอาน้ำมาเลยชูมา น้ำนี่เอาไปให้พวกน้ำนี่ โอ้ย
เก๊
อ่ะ
ไป
ปาดโทษบาดนี่นะ อย่าไปได้นี่บาดนี่นะ
มาน้ำให้น้องเล่นทีมาเขย่าขวด
ลูกกูก็บ่ปาขี้ดินดอก
ตายแล้วบาดนี่ เฮ็ดแล้วบาดนี่นะ
กินข้าว
น้ำมาเล่นนั่น
โอ้ย
อย่าเล่นน้ำ มา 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 กินข้าวแกง แกงหน่อไม้
นี่มาต้มไก่
โอ้ย ไก่เบื่อแล้ว
กูว่าเดี๋ยวนี้บ่จ่ายจักเทื่อแล้ว
เบื่อแล้ว เบื่อแล้ว บางอันมีแต่เป็ด แต่เป็ด เขาเห็น
มา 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 มา
โตบ่มาแต่ช่วง
ไม่ได้ไร เดี๋ยวลูก
กี่ไปแต่ก็
พออยู่
มาอย่างนี้แกงใหม่
มาเด้อ
เทียนเลย เทิงหัวเรา
เพิ่นมาเยี่ยมยามแม่ใหญ่เนาะ
เออ แจ้งเป่ามื้อนั้น
มาเป่า
หอมเลย
มาเป่าแม่ใหญ่
เออ แช่กินแบบ
แล้ว
เอาออกได้ มันออกแล้ว ออกแล้วมันบูด
ประมาณ หากระแสประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เออ ออก
จัก 2-3 ชั่วโมง
เพิ่นมาเป่า
เอาไว้แล้ว ปาไว้ไป น้องๆ
บ่เมื่อลูกเก่ง เนาะ
นอนเฮิงเลย
เตี้ยช่างดังเด้ไปไกลๆเลย
อาเปียกอาเปียก
เพิ่นกำลังสิเป่า
ฉะนั้นแล้ว
แกงให้สุดท้ายสิไป
มึงชิลมแล้วอีน้อยแย่ง
หมอเป่าหมอเป่าไม่ยัง
เล่นเนาะ
หมอเป่าแม่ใหญ่หมอเป่าแม่ใหญ่เนาะ ป้าลุง เพิ่นมาเป่าให้
มันจบไปแล้วลั่นไป
น้องผมก็กินแล้วลูก
เป่าเทียน
ที่นี่กินที่นี่ว่ากินข้าวพร้อมกันเลย พวกกินก่อน
ลูกหลานเทพกันได้เลยละญาแล้วก็พลิกกันได้แบบ
จับกระโจก
มันที่ดี
พ่อแม่ลูกน้อยกันบ่คนเว้าว่าเฮ็ดนาแล้วอยากฆ่าเขากัน
หน่วยแนวมันได้ปีนี้ก็ลองเบิ่งแล้ว
เพราะว่าให้ผัวกินก่อนเข้าน้ำเดี๋ยวนี้มัน
บ่มีผู้ช่วยเลย
มันบ่เว้าเดี๋ยวนี้นะหามาเขาตอบโลก
มีแต่เมียกินก่อนก็
เข้าน้ำมาแล้วว่าคนไปเข้า เบิ่งแน่กิ๊กอีอันนั้นมันเล่นน้ำนะ
กดบ่เป็นแม่กี่ผ้าอันกิ๊กผ้าอันมาเปิด
รีบเบิ่งก็ว่าจำไม่ได้เลยกี่บาท
ถ้าเปิดแนวนั้นแหละมันนั่งต้อง
เอาอีกอย่างนี้เอาไปเล่นกว่านพุ่น
เอามันเปิดมันปินข้างในพวก
เปิดเป็นได้ลูกเรียบร้อยเลย
สบาย
แน่มือไอ้เห็ด
เฮ็ดนั้นเขามาเฮ็ดห้องน้ำในเช้าที่มื้อนี่เฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นจะออกเบิ่งอยู่ว่า
ยอมสมัครกระดอกกระเดีย
แน่มันก็ไข่
ยื้อไหวเนาะ
ห้องน้ำว่าเลยเด้ คือว่าไข่แล้วอ่ะนะ
ประมาณนั้น
น้ำมันพี่น้องเอ้ยยังงานบ่ทอย
เออเบิดไปแล้วแล้วก็เชื่อเอาแค่ไหน
ออกเบิ่งห้องน้ำเก่านี่นะเขาว่าเออย่างออกได้บ่
น้องเตอร์เกอร์
อยู่บ้าน นี่แต่รวมเรียกรวม ชอบครับปูชอบแพงแถมมัน
แล่น
เขาสิไปมนต์เราไปอยู่บ้านเฮาเอาเห็นพาเห็น
ไม่ว่าไป
ได้เอาเมื่อเทื่อก็ดีแล้ว
ไปวนเอา
ไม่เป็นยังหรอก
ถามว่าเพิ่นกลับออกได้มาน่ะสิ อยู่ชอบประชา
เออบ่ได้ว่านะ
เพิ่นว่าในนั้นไหนเพิ่นน่ะ วิทย์เพิ่นไหนเพิ่นบอกว่าไปรักษา
มันเข้า
ทางซิมแล้ว
ไป
มันเจ็บไปหมด
สร้างเต็มแล้ว เพิ่นว่าอยู่สามป่าช้าตำรวจ เห็นว่าเพิ่นไปบ้าน
บ่ติดมือคือแม่น้องแก้มบุ๋ม
บ้านหยัง เพิ่นไปบ่
ติดติดกิน
ยังสิใหญ่อยู่พี่น้อง
ว่าเขาไป
บ้านนาโดนเพิ่นว่า
ยังสิใหญ่อยู่
สามป่าช้า
หม้อหนึ่งไว้ไปเอามาแต่พอดี อันนี้เขาก็มาเถอะ
บ้านสามป่าช้าได้เพิ่น
หัวนี่
ย่างมาบ้านเฮาอีก
แล้ว
แล้ว
เขาจะถ่วงวัน ขนาดตาคือลูกต้อย
สร้างแน่
แจกให้ดอก
แจก
แต่
เออ นี่นะ นี่บ้านนะ โอ้โห นี่คนนี้ก็หน่วยใช้หน่วยไว้ หน่วย 5 หน่วย 4 หน่วย 5 หน่วย 6 ว่าหน่วย 5 นี่หน่วย
บักหน่วยหยัง
หก หน่วย 7 หน่วย 8 หน่วย 9 อันนี้สุดๆ
เออ
โอ้ ไปแล้วมันเนี่ย เพิ่นบ่มีบ่อน
เออ
น่าจะจืดเนาะ
แล้วยังจืดอยู่
แล้วหลง
จืดเจ้า
ไปโคกหักหลง ไปบ่ได้มาพวกนะ บ่ได้มามื้อนี้นะ
ผู้ใหญ่เขายอมแล้ว เขาจะบ่มา เขามือพัดมือนี่
ให้เราเขายอม
เออ
ยอมแล้วเขาบ่มา
กินข้าว
เขาบ่ยอมเขาก็มาแหละ
แกงหน่อไม้มา
แกงหน่อไม้ยังพอ
เอามา มา มา มา
กิ๊ก กิ๊ก
นี่ นี่ นี่
นี่ได้ยังพอ
พี่น้อง มาฮอดนี้คลิปเฮาก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวผู้ไทยเด้อพี่น้อง สบายดี